สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ ท่านที่ชอบดูดวงสายมูพิอากาศทุกท่าน ทั้งในประเทศไทยต่างประเทศทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านเลยค่ะ ที่ชอบและรักการดูดวงนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ random หัวข้อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณนี่แหละนะคะ ก็คือ คนที่เงียบหายไป เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม คนที่เงียบหายไปอ่ะ เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ทำไมเขาถึงเงียบหายไป แล้วเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม หัวข้อนี้นะ บางครั้งคุยกันไปคุยกันมาเงียบไปซะอย่างนั้น <laughs> มาเช็คกันค่ะนะคะ มา random กันนะคะดูได้ทั้ง 12 ราศีนะคะ และคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูแล้วอย่าเครียด ดูแล้วต้องใจจอยปล่อยใจให้สนุกสนุกรับพลังงานนะคะ กลับไปนะ เชื่อว่าอาจารย์เชื่อว่าต้องมีคนที่กำลังคุยและตัดจบความสัมพันธ์โดยการเงียบหายไป คนที่เงียบหายไป <laughs> เขาจะกลับมาไหม คนที่เงียบหายไปเขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม หัวข้อนี้นะ <coughs> เป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ ขออภัยทุกคนนะคะ คนที่เงียบหายไปเขาจะกลับมาไหม ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะอ่ะมารับพลังงานนะคะ ขอขอบคุณก่อน ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูทุกคลิปทุกวิดีโอ กดไลค์ กดแชร์ กดติ้ง กดแตงดูทุกคลิปเลย คอมเมนต์อย่างมีสาระ ขอบคุณนะคะ ไว้ๆค่ะ คนที่เงียบหายไปเขาจะกลับมาไหม โอเค เขาไปทำอะไรเนาะนะคะ มาเช็คกันเลยอ่ะ ขอพลังงานก่อนนะ ขอพลังงานจักรวาล ออร่าแสงสีเสียงครูบาอาจารย์นะคะ ให้อาจารย์ลูกหมูเปิดไพ่ไปในทิศทางที่ถูกต้อง และแม่นยำนะคะ ให้พวกคุณเนาะมาเริ่มต้นได้เลย จริงๆ คนที่เงียบหายไปอะ King of Swords คนนี้นะ เอาจริงๆอะฟังดีๆนะ นะคะ จาก random นี้นะ King of นะคะ คนนี้เป็นคนที่โลกส่วนตัวเยอะมาก เป็นคนเข้าถึงยาก เป็นคนที่ไม่ยอมทำอะไรด้วยความชัดเจนเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือน อยากทำอะไรก็ทำอะ เซอร์ๆนิดนึง โลกส่วนตัวนิดนึง ติดๆนิดนึง อยากคุยก็คุย อยากโทรก็โทร อยากทักก็ทัก <laughs> โอ้ เป็นคนที่เหมือนแบบ คนเพิ่งคุยของคุณนั่นเนี่ย คนเพิ่งคุย คนเพิ่งเจอกัน คนแดนไกลค่ะ ไพ่แบบนี้เป็นไพ่แดนไกลแน่นอน เป็นไพ่ระยะทาง มันใช้ระยะเวลาในการคบกันของคุณและเขา เนี่ย คนนี้นะ ซึ่งเขาอาจจะมีงานทำค่อนข้างเยอะ บีบรัดตัว มีกิจการที่บ้าน มีคนของเขา ความรักของคุณไม่ชัดเจน แน่นอนเป็นไพ่ใบแรกเนาะ และเป็นภาวะการเป็นผู้นำ ตอนนี้ เขากำลังดิ่งและดาวนะ ความรู้สึกของเขาอะ ดิ่งแล้วดาว รู้สึกท้อแท้และเหนื่อยในใจ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะคิดเยอะ ตัวสูงนะคะ ผิวสีแทนก็ได้เนี่ย นะคะ ตัวสูงผิวสีแทน มีแววตาที่ดุเหมือนเหยี่ยวเลย เหมือนนกค้างแมว เหมือนเนี่ย เหมือนแบบเขาชอบอะไรที่มันโลดแล่น ชอบอะไรที่มันโบยบิน ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ชอบความอิสระ ความเป็นตัวของตัวเอง มันทำให้ความรักของคุณกับเขาอะ มันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ถูกหรือไม่คะ อันนี้อาจารย์ว่าจริง มันเป็นความรักที่มันเป็นเหมือนแบบ ยังไม่ได้โฟลว์ไปข้างหน้าหรือโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนี่ยค่ะ ความรักที่อยู่กับที่ ความรักที่ยังไม่ลงตัว ยังแบบแมทชิ่งกันไม่ได้อะ เพิ่งคุยกัน เพิ่งคบกัน หรือคู่สามีภรรยากันที่กำลังจะตัดจบความสัมพันธ์กัน ความไม่ชัดเจนของคุณและเขามันเกิดขึ้น ตามไพ่24ใบนี้ แล้วตัวเขาเป็นแบบนี้เลย พลังงานเขาน้อยมากช่วงนี้ ท้อแท้เหงา ซึมเศร้า บางคนเนี่ยถึงกับเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะ คนที่คุณคบอยู่เนี่ย นะคะ ทำไมเขาถึงเงียบไป แล้วเขาจะติดต่อกลับมาไหม เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม คนคนนี้นะ เป็นไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขา ติง เป็นใบแรกเลยสำหรับตัวเขา ณ ขณะนี้เขาทำอะไรอยู่อะ เหมือนแบบเขาเอาจริงๆอะสาม เหมือนหัวใจมันแตกเป็น3ส่วนเห็นไหม คุณกับเขาไม่ได้มีความชัดเจนอยู่ในนั้นเลยอะมันมีความรัก <coughs> รักรักเลิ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 กรักรักอยู่ในนั้น มันเป็นความเหนื่อยของคุณทั้งคู่อะ จริงๆนะ เขาเป็นคนที่เหมือนเก็บซ่อนความรู้สึก เก็บความรู้สึกไม่ชัดเจนไม่บอก เวลาทำอะไรกับคุณนะคุณจะไม่ค่อยได้รู้อะเรื่องรายละเอียดหรือดีเทลกับเขา นะคะ อยู่กันไป 2-3 วันแชทกลับมาอะไรแบบนี้นะคะ ถ้ารักทางไกล มันไม่ได้มีความชัดเจนเลย มันไม่ได้มีความแบบลงล็อกหรือลงตัวเลย คุณเลือกที่จะโฟกัสแต่เขาไม่ได้เลือกที่จะโฟกัสกับคุณ แรนดอมนี้นะคะ แฟนของคุณเงียบหายไป หรือสามีภรรยาของคุณเงียบหายไป หรือคนที่กำลังคุยเนี่ย อยู่ดีๆก็ติ้งหายไปเลย เนี่ยเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เอาง่ายๆนะ เขาไม่ได้มีคนคุยคนเดียวอะ่ะ เขาอาจจะมีในกรณีที่เราจับได้หรือเราแบบคนที่เข้ามาคุยเนี่ยมันเหมือนแบบเขาไม่ได้มีคนคุยคนเดียว แต่เขาก็ถูกใจคุณ ถูกใจแต่ความถูกใจแบบมันไม่ชัดเจน มันอาจจะได้รับปัญหาเรื่องความรักมาตั้งแต่ต้นนะคะ มันได้รับเรื่องปัญหามาตั้งแต่ต้นของชีวิตเขา มันเป็นประมาณว่าอ่ะเขาถูกใจคุณไหมดูสินะคะ ดูใบต่อใบไปเลยตอนนี้นะ นะ ดูซิเนี่ยถ้าใครเป็นแบบนี้มาดูนะแรนดอมนี้นะเขาถูกใจไหมแน่นอนสิเขาถูกใจคุณ นี่ไง ถูกใจคุณเขาถูกใจคุณเลยแหละเออขอโทษค่ะถูกใจคุณอ่ะก็คุณเป็นคนหยิบยื่นความรักให้เขาอ่ะ เป็นคนให้เงินเขาอ่ะ เป็นคนหยิบยื่นความรักอ่ะ เป็นคนที่ปลูกต้นรักให้กับเขาอ่ะ เป็นคนที่โฟกัส เป็นคนที่ตามจีบเขาก่อนอ่ะ ฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยได้รับอะไรแบบนี้ เขาเป็นคนจีบคนไม่เก่งง้อคนไม่เก่ง อารมณ์รุนแรง ชอบพูดจาไม่ดีชอบ มันมีเป็นคนที่ค่อนข้างติดลบนิดนึงคนเนี้ย แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ละเอียดอ่อนนะ แต่คุณละเอียดอ่อนกว่า หยิบยื่นความรักให้เขา หยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขา มันเหมือนแบบคุณพยายามที่จะหยิบจะยื่นสิ่งดีๆ ในกระบวนการของความรักให้เขาไปอ่ะ คุณอยากให้เขาได้รับอะสิ่งดีๆที่มันอยู่ในใจของคุณอะสะท้อนกลับไปหาเขาอะมันเป็นในรูปแบบแบบนี้ แล้วคือเขาก็รับรู้นะ แต่เขาก็เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะเหมือนเป็นตัวของตัวเองอะซึ่งถึงได้บอกไงความรักของคุณมันไม่ได้โฟไปข้างหน้าน่ะ ยิ่งคุยยิ่งเหมือนแบบหึอะไรนะ ยิ่งคุยยิ่งเหมือนมีสิ่งที่มันค้างคาใจคุณแต่คุณก็ไม่กล้าที่จะพูดกับเขา หรือคู่สามีภรรยากันช่วงนี้มีเรื่องที่ไม่ได้เปิดใจกัน หรือไม่ได้พูดหรือคุยกันเลย ยิ่งคบยิ่งห่างยิ่งไกลยิ่งใกล้อ่ะใกล้ยิ่งไกลอ่ะไกลยิ่งไกลไปอีกอ่ะเขาจะมีข้ออ้างต่างๆ ในการคุยกับคุณคบกับคุณหรือแถไปเรื่อยอ่ะคนคนนี้นี่คือเรื่องจริงนะคะ ถามว่าเขาดีไหมตามไพ่ยิปซีที่ดูเขาก็เป็นคนดีแต่เขาเป็นคนค่อนข้างตรงที่ทำให้คุณเหนื่อย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบถ้าทะเลาะกันเขาก็จะเลือกนิ่งหรือเงียบไปเลยเขาคนนั้นเป็นแบบนี้นะมันทำให้คุณเหนื่อยใจ มันทำให้คุณคิดได้ว่าคุณจะต้องทำอย่างไรกับความรักครั้งนี้ คุณต้องการความรักอะคุณต้องการความอบอุ่น คุณต้องการคนดูแลคุณ คุณต้องการคนที่ฮีลใจ คุณพยุงใจที่มันท้อแท้ของคุณตอนนี้ ซึ่งเขาเอาง่ายๆนะ ถ้าคุณท้อนะเขาก็ยิ่งท้อเขาไม่ได้เป็นภาวะผู้นำทางความรู้สึกของคุณเลยตอนนี้นะเขาไม่ได้เป็นภาวะผู้นำทางความรู้สึกของคุณเลย ยิ่งคุณท้อแท้ยิ่งคุณมีปัญหาอะไรคุณ คือเขาไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คุณน่ะเป็นคนแก้ปัญหาและเดินเกมความรักคนเดียวตลอด เหมือนเป็นภาวะผู้นำ ถ้าเขาเป็นผู้ชายคุณก็เป็นผู้ชายแทนเขา ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่จิตใจอ่อนแอมาก ตอนนี้นะ ซึ่งคุณนำเขาอยู่ตลอดอะนะคะ ทำไมเขาถึงเงียบไป คนที่เงียบหายไปเนี่ย ทำไมเขาถึงเงียบไป เงียบไปสิ เพราะการที่เป็นโลกส่วนตัวเยอะ เขาไปชาร์จแบตชาร์จพลังงาน บางครั้งอะผลกระทบเรื่องต่างๆที่เขาได้เจอมันเยอะกับใจเขา เขาก็เลยอยากจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำให้เขาแบบมีใจฟูขึ้น มีใจเต็มขึ้น เพื่อที่จะมาสู้งาน สู้ กับ เรื่องต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เขามีปัญหาเรื่องเงินค่ะ มีปัญหาเรื่องธุรกิจครอบครัว หรือตัดจบความสัมพันธ์กับคุณไม่ได้ หรือพูดอะไรกับคุณไม่ได้เลยสักเรื่องหนึ่ง เขาก็เลยไปรักษาใจตัวเองโดยการนั่งสมาธิ หรือไปสถานที่ที่มันบำบัดจิตเขาอะหมายถึงธรรมชาติ ไปเที่ยวโดยที่ไม่บอกใคร อยู่ดีๆเขาโผล่ไปแล้ว แล้วเขาก็ทักคุณมา อ้าว ฉะนั้น question mark มันเกิดความสงสัยในใจคุณสิ เอาไปได้ไง ทำไมไม่บอก คุณเป็นอะไรของเขา มันเริ่มเกิดขึ้นแหละ คุณเป็นอะไรกับเขาอะทำไมเขาถึงไม่ให้ความสัมพันธ์คุณ ตอนนี้คุณคิดแบบนี้เลยนะ อาจารย์เชื่อว่ามีหลายๆคนที่เข้ามาดูในรอบนี้แล้วความรู้สึกดิ่งแบบนี้ เลยทำหัวข้อนี้ขึ้นมานะ ทำไมเขาถึงเงียบไป และเขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม เขาดิ่ง เขาดิ่งยิ่งกว่าคุณเป็นร้อยเท่า เพราะว่า เขาเจอปัญหาเรื่องเงินธุรกิจของเขา บางครั้งเขายังไม่ได้พูดบอกคุณนะ เนี่ย การที่เขาเงียบไป เงียบไปชาร์จพลังงานก่อน เงียบไปชาร์จแบต เงียบไปทำอะไรให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เขานิ่ง เขาพร้อมที่จะเจอปัญหาที่มันกำลังจะเกิดกับเขาแล้วนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะเธอนะ คนคนนี้เราบอกแล้วโลกส่วนตัวเยอะ ไม่ต้องกลัว เนี่ย ดีไม่ดีนะ ทะเลาะกับคุณอะ เอาจริงๆนะ ทะเลาะกับคุณใช่ไหม ตอนเนี้ย เลือกนิ่งไปเอง เลือกที่จะนิ่งไปเอง เลือกที่จะไปเอง เลือกที่จะตัดจบเอง คิดเองเออเองมโนเอง แต่ในใจเขาลึกๆเขาไม่ได้ตัดจากคุณได้นะ เขายังไม่ได้ตัดจากคุณได้ แล้วก็เลือกนิ่งเพราะว่าอะไรรู้เปล่า เพราะว่าเอาด้วยสภาวะอารมณ์ของเขาและความที่เขาแบบไม่ได้พูดความจริงกับคุณในหลายๆเรื่อง นะคะ การที่เขาไม่ได้พูดความจริงกับคุณเลย คุณมารู้ทีหลังว่าเขาทำแบบนี้ เขาโกหกคุณ เขาโกหกคุณหลายเรื่องมันเลยทำให้คุณเสีย self มันทำให้คุณเหมือนแบบบล็อกเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แต่แบบอันนี้คุณไม่ได้หรือบางทีอ่ะเขาทะเลาะกับคุณใช่ไหมคู่สามีภรรยากันอ่ะ ที่เขามาดูก็คือ อยู่ดีๆก็บล็อกคุณไป แทนที่คุณจะเป็นคนบล็อกตลกเนาะ <laughs> คุณก็คิดว่าจะบล็อกทำไมเธอผิดฉันไม่ได้ผิดนะอะไรเงี้ย แต่คุณก็เข้าใจเขาแหละในรูปแบบนั้น ความรักของคุณก็คือ มันไม่ได้เดินหน้ามันไม่ได้ถดถอยมันยังเป็นกราฟนิ่งอยู่ที่เดิม รักกันไหมรักกันค่ะรักกันมากไม่ได้รักกันธรรมดานะคะรักกันมากคุณกับเขาค่อนข้างที่จะรักกันมาก ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่มันคลิกหรือตรงกัน แต่มันด้วยความต่างด้วยอะด้วยระยะทางด้วยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตด้วยเขาอาจจะเป็นฝรั่งมังค่า ใช้ชีวิตกลางคืนคุณใช้ชีวิตกลางวันอะไรเงี้ย และที่จูดที่มันจะตรงกันมันค่อนข้างยากเนื่องนอกจากคุณกับเขาจะต้องมาอยู่ด้วยกันแค่นั้นและตอนนี้เขาก็ยังมาหาคุณไม่ได้คนคนนี้นะเอาจริงๆอะถ้าทะเลาะคุณนะการที่เขาเงียบอะมันคือสิ่งที่เขาแบบ ใช้สติเขาไม่อยากจะโมโหใส่คุณเพราะเขารู้แรงปะทะแรงปะทุของเขาเนี่ยเขาเลือกที่จะเงียบใส่คุณ คุณทักไปเขาอ่านนะไลน์อ่าน Facebook นะในข้อความของคุณแต่เขาเลือกที่จะเลี่ยง ไม่ตอบคุณเพราะเขารู้อารมณ์ของเขาและอารมณ์ของคุณในช่วงนี้ คุณกำลังมีปัญหาทางด้านเรื่องความรักกันนะคะแรนดอมนี้ คุณกำลังมีปัญหากับความรู้สึกของคุณและคุณกำลังมีปัญหากับตัวเขา คุณกำลังจะเลือก คุณเหนื่อยกับเขามาเยอะมากคุณฝ่าฟันคุณเหนื่อยแล้วเขาก็เป็นคนที่ปรับ เดี๋ยวปรับเดี๋ยวไม่ปรับสภาวะอารมณ์ของเขาอะคุณเข้าใจไหมมันเหมือนแบบ ไม่คงที่คงวาไม่คงเส้นคงวาเลย ไม่ enjoy ไม่สนุกสนานเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะ enjoy สักเท่าไหร่หรือสนุกหรือมีความสุข หรือ mindset ที่มันค่อนข้างที่จะเข้ากับคนอื่นได้อะช่วงนี้นะ ถ้าถามถึงความรักของคุณกับเขาใช่ไหม คืออาจารย์มองว่าถ้าความรักของคุณกับเขาอะมันเป็นกราฟนิ่งค่ะ กราฟนิ่งงับกราฟไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ไม่ชัดเจนกับคุณอะ จะเอายังไงความสัมพันธ์จะไปยังไงคบกันมาหลายปีแล้วอะหรือเพิ่งคบอย่างเงี้ยยังไม่ให้สถานะของกันและกันอะ มันเป็นความยังไม่ให้สถานะของคุณทั้งคุณและเขา ไม่มีสถานะ ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น สถานะไม่เกิด นะคะสถานะไม่เกิดไม่มีสถานะไม่ชัดเจนในชีวิต ค่ะ เหนื่อยเนาะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณ คุณก็ต้องโฟกัสหรือฮิวไปข้างหน้าหรือเดินเกมชีวิตของคุณ เพราะคุณเนี่ยยังไงให้ไปจากเขาคุณก็ไปจากเขาไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้นะ เพราะคุณก็รักเขา แต่เพียงแค่ ตอนนี้เขากับคุณทะเลาะกันหรือมีปากเสียงกันเนี่ย แฟนกัน ผัวเมียกันเนี่ยเขาเลือกที่จะเงียบเขาเลือกที่จะไม่อธิบาย ส่วนตัวเขาก็เป็นคนโลกส่วนตัวเยอะอยู่แล้ว เพราะเขาก็คิดว่าการที่อธิบายมันไม่ได้ตอบโจทย์หรือมันไม่ได้ทำอะไรให้คุณแบบ มันไม่ได้ทำให้อารมณ์มันดิ่งขึ้น คุณคิดอย่างนั้นไปแล้ว เขาก็คิดแบบนี้ และเขาจะกลับมาหาคุณไหม ถ้ามองจากในนี้เขากลับมาหาคุณนะ เขาพร้อมที่จะกลับมาหาคุณ เขาพร้อมที่จะ มารักคุณเหมือนเดิมก็พร้อมที่จะพัฒนาความรักหรือฮิวไปข้างหน้ากับคุณ หรือจับมือไปกับคุณนะ จากแรนดอมนี้นะ เขาพร้อมที่จะปรับตัวแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารำคาญในหัวใจคุณก็คือ ไม่คุยไม่เคลียร์ไม่พูด ไม่อะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ให้คุณคิดเองเออเองมโนไปเองแล้วก็ร้องไห้เสียใจไปเอง คือจริงๆเขาเอาจากแรนดอมเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะเขาก็อยู่ของเขาในห้องสี่เหลี่ยมหรือในโลกกว้างของเขา เวลาเขาทะเลาะกับคุณทุกครั้งเขาจะนิ่งเลือกนิ่งไปก่อน 3-4 วันอาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาเอง เนี่ยคนคนนี้นะเลือกที่จะนิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวติดต่อกลับมาเอง ในกรณีของใครบางคนหรือแฟนคุณเนี่ยไปมีคนอื่นใช่ปะ สุดท้ายแล้วเขาก็อยู่กับคนนั้นไม่ได้หรือมือที่สามไม่ได้เพราะด้วยนิสัยเขา ตัวเขาใจเขาที่เป็นแบบนี้เขาจะอยู่กับใครไม่ได้เลยเขาจะเหมือนแบบ คือเขาไม่เอาใครอะเอาง่ายๆเขาไม่ได้เอาใครเขาไม่อยู่กับใครเขาไม่ได้รักใครอะ คนที่จะอยู่กับเขาได้ก็คือตัวคุณซึ่งคุณก็เจ็บปวดหัวใจเพราะเขาแล้วก็เหนื่อยเพราะเขามาตลอดเลยเหมือนแบบคุณให้โอกาสเขามาตลอดแต่เขาไม่เคยที่จะเหมือนแบบเปิดโอกาสให้กับตัวเอง คนคนนี้นะ โอเคนะอาจารย์ก็คิดว่าจากที่อาจารย์แรนดอมไปตรงนะตรงกับหลายๆคนที่กำลังดูอยู่ตรงนี้ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่มันคุณนะพยุงใจตัวเองขึ้นมาคบกับเขาคุณต้องเหมือนสร้างความเข้มแข็งอะสร้าง energy ให้ตัวเองอะคุณเป็นผู้นำเขาอะ คนคนนี้นะ ผู้นำคุณชอบอะไรที่มันเคลียร์เขาชอบนิ่งเงียบใส่ไปเลย บางครั้งเนี่ย คนเก่าของคุณเนี่ยที่คุณคุยและตัดจบความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะกลับมานะ เงียบไปก็ไปนิ่งก่อนไปหาอะไรทำก่อนอะไรแบบนั้นซึ่งสิ่งที่มันค้างคาใจก็คือตัวคุณไม่ใช่ตัวเขา เหนื่อยเนาะกับคนนี้เนาะเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยคุณก็คิดแบบนี้นะอ้าวไม่เป็นไรเนาะมันก็เป็นแรนดอมที่มันเป็นความรู้สึกอะ ถ่ายทอดหรือแกะความรู้สึกของเขามาให้คุณฟังนะอันนี้นะ ความรู้สึกของเขาคือเป็นคนที่เย็นชาชานมชาเย็นแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ ไม่ค่อยจะโฟกัสอะไรสักอย่างไปด้านหน้าเป็นคนที่ค่อนข้างที่ ไม่ค่อยมีเป้าหมายหรือ passion ในชีวิตอะ ตัวคุณอะมีแผนมีระบบระเบียบแบบแผนทำงานที่มันอยู่ในองค์กรที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเจ้านายเป๊ะปังแต่เขาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็เป็นดวงของคุณด้วยแหละที่ได้มาคบเจอเขาเนาะถึงคุณจะตัดจบความสัมพันธ์ของเขาไปกี่รอบกี่ครั้งคุณก็ต้องวนกลับมาหากัน แล้วตอนนี้คุณก็ได้รับสิ่งแบบนั้น คู่สามีภรรยากันที่ทะเลาะกันมีปัญหากันมันเหมือนแบบ มันไม่ได้เจอกันนะคะมันไม่ได้เจอกันมันไม่ได้จอยความรู้สึกของกันและกันนะคะ อันนี้เป็นแบบนี้นะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่มั่นคงเนาะมันพร้อมที่จะแตกทับกันอยู่ตลอดแต่คุณก็พยายามพยุงความสัมพันธ์อันนี้ ไว้เพราะว่าคุณก็รักเขาคุณก็รู้แหละ คือมันเหมือนแบบคุณรู้แหละว่าถ้าไม่มีคุณนะเขาก็อยู่กับคนอื่นไม่ได้อยู่แล้วอารมณ์ร้อนปากเสียปากแซบเป็นคนที่แบบเข้าสังคมไม่ค่อยได้อะ ประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้จากแรนดอมนี้ก็คือคุณต้องรักตัวเองแล้วก็ทำยังไงตัวเองก็ได้มองหาสิ่งคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีความสุขสนุก enjoy กับปัจจุบันที่คุณเป็นนะคะ เงียบไปก็ให้เงียบไปก่อนเดี๋ยวก็ทักมาเองแหละเพราะว่าโลกส่วนตัวเยอะง้อไปก็เท่านั้นแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างอีโก้เยอะ แต่ครั้งนี้อาจารย์คิดว่าเขาจะมาง้อคุณเองนะจากแรนดอมเนี่ยเพราะว่าบางทีอะสิ่งที่เขาทำเขาก็ผิดเองเขาไปสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำโอเคเนาะแรนดอมนี้นะก็คิดว่ามันจะเป็นข้อคิดดีๆนะคะ ให้กับคุณมีประโยชน์มีสาระแล้วคุณกำลังดิ่งอะคุณต้องพยุงตัวเองขึ้นมานะไม่ต้องไปนั่งร้องไห้แล้วนะคะไม่ต้องไปเสียใจแล้วคุณรู้จากแรนดอมนี้แล้วคุณต้องดึงตัวเองขึ้นมาค่ะรับพลังงานดีๆจากไพ่ยิปซีนี้ตอนนี้คุณดิ่งเขาดิ่งคุณดิ่งเขาดิ่งมันสเปะสปะไปหมดอะ มันเหมือนแบบคุณพยายามที่จะ ฝังไมโครชิปความคิดความทุกข์ของคุณไว้ในหัวสมองอะไม่เอาค่ะคุณดึงตัวเองขึ้นมานะพยุงคือตัวเองขึ้นมาให้ได้แล้วก็ทำอะไรที่มีความสุขไปดูซิทำไมคุณถึงโทรมจังช่วงนี้ทำไมคุณถึงไม่สวยไม่หล่อเลยเพราะเขาใช่ไหมถ้าใช่ดึงตัวเองกลับมาแล้วรับพลังงานดีๆกลับไปเนาะ อาจารย์ก็หวังว่าแรนดอมนี้มีประโยชน์กับคุณมากๆและมีสาระทำให้ทุกคนคิดได้นะคะแล้วก็ยิ้มด้วยนะพอรู้แล้วว่าตัวเองเป็นแบบนี้คุณต้องเดินแล้วโฟกัสไปข้างหน้า ทำไมเขาถึงเงียบไปแล้วเขาจะกลับมาไหมอะ มา เขาทำอะไรที่ไหนตามแรนดอมนี่เลยค่ะโลกส่วนตัวเยอะ กลับมาแน่นอนค่ะนะคะอาจารย์ก็หวังว่าวันนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็คิดตามที่อาจารย์แรนดอมเนาะ อย่าไปคิดไปท้อไปเครียดในใจมากนะคะโฟกัสสิ่งที่ไม่มีความสุขที่สุด ที่สุดเลยนะเน้นคำว่าที่สุดแล้วก็พยายามดึงตัวเองออกจากความทุกข์มาแล้วก็โฟ ไปด้านหน้าแล้วมันก็จะดีเองเนาะวันนี้อาจารย์ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากๆจากใจจริงค่ะ นะคะ ขอบคุณมากๆจากใจจริงที่เข้ามาดูเข้ามาคลิกคิดตาม วิเคราะห์ ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะทุกคนยิ้มยิ้มรับพลังงานนะคะ โอเค อย่ามัวแต่เครียดนะ บ๊ายบายค่ะ